ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องไข่เต็มท้องเลยกำลังย่างเห็นไหม โอ้ยเป็นตะแซบแต่เนาะ เต็มท้องเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาชมบรรยากาศการขายอึ่งกันอีกหนึ่งวันครับ นี่ครับนี่ครับ คุณยายลีผมกำลังเสียบไม้ย่างอยู่ครับ นี่ครับเสียบลักษณะนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้าไม้ละ100ค่ะ
ไม้ละ100 บาทครับ นี่ ไม้ละ100 บาทครับนี้ครับย่างแล้วพี่น้องไม้ละ100 บาทครับอึ่งย่างครับไม้ละ100 บาทพี่น้องนี่ตอนนี้กำลังย่างแล้วครับตะบูนเรากำลังเอาใบไม้อบนะครับเพื่อจะให้มันสุกด้านบนด้วย ครับผม อึ่งย่างไม้ละ100 บาทครับไม้ละ100 บาท ขายอึ่งครับนี่ ของวันที่2นะครับ น่านะเขาแวะมาช่วยเลือกใหญ่แล้วครับนี่ อึ่งครับอึ่ง อึ่งครับอึ่งอึ่งย่างเราก็มีนะครับพี่น้อง ซื้อขายอึ่งครับพี่น้องของวันที่2ครับวันนี้เรามีอึ่งย่างด้วยนะครับนี่ ร้านเยไลครับร้านยายตุ๊กยายลีครับแล้วก็ร้านสุดนู่นเลยร้านเจ๊ปูครับหรือร้านน้องน้ำหวานนะครับ ร้านเจ๊ปูนะครับแล้วก็ร้านยายตุ๊กยายลีครับต่อกันไปเลยพี่น้องเอ้ย ต่อกันไปเลยร้านน้องน้ำหวานครับ ซื้อขายอึ่งนะครับ ร้านขายของป่าครับนี่พี่น้อง มาจอดซื้อเรื่อยๆครับทั้งวันครับพี่น้องทั้งวันทั้งวันลูกค้าจอดซื้อทั้งวันเลย นี่ครับร้านเจ๊ปู ครับ น่าน รถจอดแวะซื้อเรื่อยๆครับพี่น้องรถจอดแวะซื้อเรื่อยๆครับ บรรยากาศการคัดครับนี่ มาซื้อเรื่อยๆครับนี่ ลูกค้ามาจอดซื้อเรื่อยๆนะครับลูกค้ามาจอดซื้อเรื่อยๆบรรยากาศขอสามชาหน่อยครับโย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 ไม่ปี๊บไม่เลย ไข่กำลังเป่งเลยพี่น้องไข่กำลังเป่งเลย คนละโล2 โล ครับลูกค้าแวะมาเรื่อยๆนะครับแวะมาเรื่อยๆเลยพี่น้องเลย แผนกนั่งย่างก็ย่างไปครับ เจรีผมนั่งย่างไป ครับลูกค้ามาจอดกันเรื่อยๆครับบรรยากาศการซื้อขายอึ่งเรื่อยๆเลยครับวันที่2นะครับ รถมาจอดกันเรื่อยๆเลยรถมาจอดกันเรื่อยๆเลยครับ ครับนี่อึ่งร้านยายติ๋วนะครับ มีอึ่งลายด้วยนี่นี่นี่แม่ค้าเรากำลังคัดอยู่ครับนี่นี่นี่
ไข่เลยค่ะ
นี่ อึ่งก็สวยแม่ค้าก็สวย ครับวันนี้ร้านยายติ๋วเรามีนี่เลยนะครับ พี่น้องมี แม่เป้งครับ แม่เป้งมดแดงแล้วก็ลอนตาลครับ แล้วก็อะไรเนี่ย อึ่งปลาร้าครับพี่น้อง มาแล้วครับปลาร้าอึ่ง แล้วก็นี่ ครับ มาเด้อมาช่วยยายติ๋วเราซื้อหน่อยได้ครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายครับเรื่อยๆครับพี่น้องเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นี่ครับบริเวณ ด้านร้านย่าเกียวนะครับ กับร้านเยหมุนนะครับ อยู่ซ้ายมือนั่นครับ ทางขวามือนั่นเข้าถนนถนนเข้าอำเภอนางรองครับผม ไปครับเข้าไปรับชมสินค้ากันของร้านย่าเกียวนะครับ นี่ ของร้านย่าเกียวครับ มีอึ่งลายครับอึ่งเผาครับอึ่งกระโดนครับ นี่ของร้านย่าเกียว นี่วันนี้สินค้าร้านย่าเกียวนะครับ มี นี่แม่ค้านั่งสวยๆเลยนี่ มีผักหวานเนาะ
หน่อไม้จ้า
มีผักหวานมีหน่อไม้ครับ นี่
แป๊บเดียวถึงแล้ว
มีอึ่งย่างด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ วันนี้มีผักหวานป่าด้วยนะครับ ร้านเยหมุนเรานี่ มีผักหวานป่ามีปลาแห้งนะครับ ครับ อันนี้ร้านเยหมุนเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งอึ่งลายทั้งอึ่งเผานะครับ มานะครับ รออยู่รอลูกค้าอยู่มาอุดหนุนด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ร้านยายหมุนครับ นี่เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่ครับ นี่มีอึ่งยะมีอึ่งไอ้นี่ด้วยเนาะอึ่ง ย่างเดี๋ยวเข้าไปดูกันพี่น้อง